สวัสดีค่ะ พบกับยายยมอีกแล้วนะคะ วันนี้ยายจะพาเพื่อนๆชมบอนสีในบ้านยายกันค่ะ อัปเดตบอนสีรุ่นเล็กรุ่นใหญ่ของบ้านยายกันเนาะหลังจากที่ยายไม่ได้อัปเดตมาระยะหนึ่งแล้ว แล้วก็จะพาเพื่อนๆชมบอนในตู้ของยายด้วยค่ะ ยายจำเป็นจะต้องเลี้ยงเขาในตู้แล้วล่ะค่ะ เนื่องจากว่าอากาศมันแห้งเนาะบอนรุ่นใหม่ที่ยายได้มาเขายังไม่แข็งแรงดี เพราะฉะนั้น ยายก็เลยต้องนำเขาเข้าตู้ แล้วก็ยายมีเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆที่ยายไปหามาในการเลี้ยงบอนในตู้ของ มือใหม่หัดเลี้ยงกันค่ะ เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะคะ อันนี้นะคะเพื่อนๆเนี่ย ปาเตะยายนะคะ ได้มา3-4ใบ ตอนนี้ก็ทิ้งใบไปเหลือแค่2ใบเองค่ะเนี่ย เป็นบ่อเงินของยายนะคะเพื่อนๆดูนะคะบ่อเงินของยายผ่าชิ้นหัวออกมาอาการแปลกๆค่ะเห็นไหมมีเม็ด นั่นน่ะปกติบ่อเงินเขาจะต้องไม่มีเม็ดเนาะเขาจะเป็นพื้นขาวๆอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้นะคะผ่าชิ้นหัวออกมาค่ะเนี่ยดูสิคะมีเม็ด ไม้ผ่าหัวนี่ก็จะมีอาการ แผงแปลกออกมาจากแม่พันธุ์ของเขาอย่างเงี้ยค่ะให้เราได้รุ้นเนาะ แดงสุริยนต์ของยายนะคะเขาจะเป็นไม้ใหญ่นะคะ อันนี้เขาแข็งแรงทนทานค่ะเพื่อนๆดูสิคะเนี่ยยายได้มาหลอดเดียวแต่ตอนนี้เขาแตกกอแล้วค่ะ วันอันนี้ที่ยาย ชอบและเลือกเขาก็คือเขาจะเป็นไม้ก้านเขาจะเป็นสีแดงค่ะยายชอบมากตรงนี้แหละเขาแปลกบ้านยายจะไม่มีบอนก้านสีแดงยายก็เลยเลือกเขามาเลี้ยงค่ะ เขาจะเป็นบอน ใหญ่นะคะ อันนี้ เพื่อนๆดูนะมีใบเดียวโดเดค่ะเนี่ยกระถาง6 นิ้ว งอกออกมายายปลูกเขาได้หัวนะคะต้นเนี้ย เพื่อนๆเขางอกขึ้นมาเขาจะแข็งแรงก้านใหญ่แล้วสีเขาจะมาเลย เราไม่ต้องรอนานเลยค่ะ อันนี้ฮกหลงค่ะ ลายสวยเลยค่ะสีหวานเลยค่ะต้นใกล้ๆกันนี่ก็เป็นแบล็กเมจิกค่ะแบล็กเมจิกนี่ก็มีไหลแล้วค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะเนี่ยไหลเขาออกมา อันนึงละเห็นไหมเขาแตกง่ายเลี้ยงง่ายไม่ต้องดูแลอะไรเลยเนี่ยได้มาจากบ้านพี่สาวเนี่ยค่ะ ทีนี้มาดูบอนที่ยายทำการเปลี่ยนกระถางเขาบ้างนะคะเดี๋ยววันนี้ยายอัปเดตให้เพื่อนๆได้ชมอันนี้เป็น มัคควานรังสรรค์ของยายเนี่ยค่ะที่ได้กระถางปากกว้างเพื่อนๆดูนะคะเขาตั้งกอออกมาอย่างนี้แล้ว เขามีหลอดที่แตกออกมาใหม่เขาเริ่มกัดสีออกมาแล้วค่ะเดี๋ยวเรามารอลุ้น รอชมกันเนาะว่าเขากัดสีออกมาแล้วจะเป็นยังไงนะคะ เนี่ยยายลุ้นมากเลยเนี่ยยายก็นำปุ๋ยละลายช้ามาใส่ให้เขาค่ะยังไม่กล้าใส่เยอะก็กระจายใส่อย่างนี้นิดๆหน่อยๆโรยรอบๆอย่างนี้ ไม่เอาไปใส่ใกล้ต้นเขาค่ะ นี่เป็น ท้าวหิรัญพนาศูนย์ค่ะต้นนี้ค่อนข้างจะเฉาบ้างนิดหน่อยนะคะต้นนี้ตอนที่ยายเปลี่ยนกระถางให้เขาอะค่ะเหมือนเขาจะได้รับการกระทบกระเทือนกว่าชนิดอื่นเนี่ยเริ่มฟื้นแล้วค่ะ เมื่อแรกนะคะลักษณะอาการเขาจะเฉาๆอย่างเงี้ยค่ะใบเขาจะตกๆหน่อยๆอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้ เริ่มฟื้น เริ่มอาการดีขึ้นแล้วค่ะเหมือนเขาจะเริ่มป้ายมาแล้วค่ะเนี่ย อันนี้เป็นใบใหม่ที่เขางอกออกมา ต้นนี้ไก่ราชาวดีแล้วก็ภรรยาฟ้ารั่วแล้วก็บ่อเงินกระถางนี้3กระถางนี่ค่ะดูอาการนะคะเพื่อนๆยายไม่ได้เอาเขาเข้าตู้พอเปลี่ยนกระถางปุ๊บยายก็เอามาเลี้ยงอยู่ ในสแลนแบบนี้ค่ะ อาการเขา ดีมากเลยสดชื่นเพื่อนๆเห็นไหมคะเนี่ย แต่โอ้ยเพื่อนๆเขามีน้องค่ะ โอ้ไก่ราชาวดียายมีน้องออกมาแล้วพอได้ดินใหม่เข้าไปหน่อใหม่แล้วก็มีหลอดใหม่ออกมานะคะนั่นน่ะแข็งแรงแล้วก็ให้ ลูกกับยายแล้วค่ะเนี่ยไก่ราชาวดีค่ะต้นนี้ ให้ลูกมาแล้วดีงามมากเลยค่ะ ส่วนอันนี้กระถางนี้นะคะเป็นพระยาฟ้ารั่วค่ะ ก็สดชื่นอีกเหมือนกันอันนี้คือใบใหม่ที่เขาตอนยายเปลี่ยนน่ะใบนี้เขาจะเป็นใบที่แบบเริ่มกลางออกมายังไม่แข็งแรงแต่ตอนนี้พอได้เปลี่ยนกระถางได้ดินใหม่เพื่อนๆดูนะคะลักษณะใบเขาเนี่ยจะ สมบูรณ์มากเลยค่ะแข็งเลยค่ะเนี่ย ไม้ชนิดนี้ยายว่าน่าจะเป็น ใบใหญ่ค่ะดูสังเกตจากหูเขาตะโพกเขาเนี่ยค่ะจะกว้าง น่าจะเป็นไม้ใบใหญ่ค่ะอันเนี้ย ก็เป็นบอนรุ่นสาวๆ มีหลอดออกมาแล้วค่ะนั่นน่ะแล้วก็ต้นนี้บ่อเงินค่ะบ่อเงินของยายต้นนี้เปลี่ยนกระถางพร้อมกันรุ่นเดียวกัน เห็นไหมคะโอ้มีแตกหลอดใหญ่เลยค่ะนะเพื่อนๆได้ดินใหม่ดูนะคะ แตกหลอดออกมาใหญ่เลยหลอดใบใหญ่แข็งแรงนะคะเนี่ยน่าจะใบใหญ่ใบโตเลยค่ะ มีจำนวนใบทั้งหมด5ใบสวยอย่างนี้เลยอันนี้ กระถางนี้ปลูกด้วยหัว ที่ตัดจอมออกไปแล้ว จำนวน เขาแตกออกมาเยอะเลยค่ะ ผลดีของการปลูกด้วยหัวค่ะเพื่อนๆ ต่อไปนะ เนี่ยเขาก็จะเป็นหัวใครหัวมันโตออกมาใหญ่เท่ากำปั้นเหมือนที่ยายเคยรื้อกอแม่เขาเลยอะค่ะเนี่ย แล้วเขาจะมีแผงๆหน่อยๆนะคะ เพื่อนๆดูนะเนี่ยใบจะมีลายออกมาอย่างนี้เลยค่ะเห็นไหม ถ้าลายพร้อยเยอะมากนี่กลายเป็นหงสุวรรณเลยนะคะเนี่ย <laughs> ลักษณะเม็ดเขาเหมือนเม็ดของหงสุวรรณเลยค่ะ ลักษณะพื้นก็ใกล้เคียงกันด้วย แต่ว่าของบ่อเงินใบเขาจะกลมใหญ่กว่าเป็นรูปหัวใจใหญ่กว้างกว่านะคะ ส่วนนี้อีกต้นหนึ่งใบใหญ่มากออกมาเป็นสีอย่างนี้เลยค่ะ นี่ใบเขาพึ่งกลางนะคะ เนี่ย อันนี้ใบที่สองของเขาจะออกมาเป็นสีอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆหวานสวยมาก แต่พอโตขึ้นมาสีเขาก็จะจางออกมาเป็นเหมือนแม่เขาอย่างนี้เลยอะค่ะ เนี่ย บ่อเงินค่ะ หามาปลูกนะคะ ไม้ชนิดนี้เป็นไม้ที่เลี้ยงแล้วสบายใจค่ะ ไม่ต้องดูแลประคบประหงมมากเขาแข็งแรงค่ะ หน้าร้อนไม่ต้องเอาเขาเข้าตู้เลยค่ะ เขาจะไม่ทิ้งใบหมดเขาจะเหลือให้เราชมอยู่แต่ จำนวนใบเขาจะไม่เยอะเท่านั้นเองค่ะค่ะ อันนี้คุณนายแพนด้าเหรอ จะมานอนในกระถางยายอีกเหรอคะ คนสวย อ้อนกินปลาทู ตู้บอนสียายได้มาหนึ่งตู้แล้วค่ะเพื่อนๆเนี่ยได้มาตู้เดียว ก็ ทยอยเอาไม้รุ่นใหม่ที่กำลังเริ่มโตแล้วก็เราดูจากสภาพที่ว่าเขาจะไม่แข็งแรงในหน้าร้อนหน้าหนาวเนี่ยยายก็ทยอยนำเขาเข้าไปก่อนแต่ต้นไหนที่เขาทนสภาพอากาศข้างนอกได้เลี้ยงแบบธรรมชาติได้ยายจะพยายามเลี้ยงเขาแบบนั้น แล้วก็อันไหนที่เป็นไม้ที่บอบบางที่ได้มายายก็ต้องหาตู้ให้เขาอยู่แบบนี้ค่ะ เรานี่ได้มา นำเขาเข้ามาได้1 อาทิตย์แล้วค่ะ นี่ไงคะที่ยายทยอยนำเขาเข้ามาก็จะมีปริมาณแค่นี้ก่อนค่ะเพื่อนๆเพราะว่ายายยังไม่เคยเลี้ยงเขาในตู้อบยายก็ยังไม่กล้านำเข้าทุกชนิดซะเลยทีเดียวทยอยนำเข้ามาเพื่อดูอาการเขาวันต่อวันไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเรามาดูทางนี้ก่อนนะคะ ที่ยายเลือกเขาเข้ามาเป็นไม้ที่ยายเอฟมาใหม่ แล้วก็เปลี่ยนกระถางเขาบ้าง บางอย่างก็ยังไม่เปลี่ยนแค่เติมดินก็มีค่ะ อันนี้คือบอน รุ่นเล็ก แล้วก็บอนรุ่นจิ้วอย่างนี้ก็มีค่ะเนี่ย เมื่อก่อนยายอบเขาด้วยกระป๋องอะค่ะยกกระป๋องออกละยายก็เลยนำเขามาอนุบาลในตู้อบแบบนี้ สังเกตอาการวันต่อวันเลยนะคะ เนี่ย เนี่ยก็นี่ผ่านไป1 อาทิตย์ เขาอยู่ได้ดีอย่างนี้ก็แสดงว่าใช้ได้แล้วค่ะ เนี่ย ยายก็เรียนรู้ไปเรื่อยๆค่ะ ยายไปถามน้องเขาที่ร้านขายบอนที่ยายไปทำคลิปอะค่ะ ถามเขาว่าเลี้ยงไม้ในตู้เนี่ยต้องทำยังไงบ้าง ต้องมีวิธีดูแลใส่ปุ๋ยเขายังไงไหม แล้วจำเป็นไหมว่าต้องใส่น้ำที่พื้นเขาอย่างนี้เพราะยายไม่สะดวกที่จะใส่น้ำแบบนี้เพราะเวลาเปลี่ยนเนี่ยยายว่ามันน่าจะเป็นภาระพอสมควรยายก็เลย จะใช้วิธีเอาถาดเข้ามาอย่างนี้เลยแล้วก็ใส่น้ำคอยเติมน้ำให้เขาเอา น้องเขาบอกว่าได้ไม่จำเป็นต้องใส่น้ำ ในตู้เลยก็ได้พี่โอเคแล้วทีนี้ยายก็เลยถามเขาว่า แล้วที่เราเอามาเลี้ยงอย่างเงี้ยเราจำเป็นต้องรดน้ำเขาไหมพอยายไปเห็นที่ รังบอนเขาเอาใส่ตู้โดยที่ข้างล่างอย่างนี้ก็ไม่มีน้ำแล้วในถาดอย่างนี้ก็ไม่มีเขาไม่ใส่ถาดเขาก็ยกมาเป็น กระถาง อย่างนี้เลย แล้วก็เอามาวางเรียงๆในตู้อย่างเงี้ยแล้วข้างล่างก็ไม่มีน้ำยายก็ถามเขาว่าแล้วอย่างนี้อาจจะทำยังไงจะรดน้ำได้ไหมเขาบอกก็รดได้ค่ะแต่เราไม่ต้องรดเขาแฉะแค่ว่ารดลงไปในกระถางอย่างเงี้ยค่ะให้เขาชุ่มให้ดินเขาเปียกแค่นั้นก็พอส่วน อย่างนั้นก็ได้เหมือนกันแล้วทีนี้ยายก็ถามเขาว่าเราเลี้ยงอยู่ในตู้นานเนี่ยน้องเขาไม่ต้องการปุ๋ยเหรอเราจะใส่ปุ๋ยได้ไหมน้องเขาบอกว่าใส่ได้ค่ะใส่ได้เราก็เอาปุ๋ยพวกนี้มาใส่ธรรมดานี่แหละหรือไม่ก็เราจะเอาปุ๋ย ไปละลายกับน้ำแล้วก็จางๆแล้วก็เอามารดเขาค่ะมารดลงที่ในกระถางเนี่ยแต่ไม่ต้องรดแบบชุ่มจนไหลลงข้างล่างนะคะรดพอให้รากเขาได้ดูดซึม ปุ๋ยไปใช้หรือว่าถ้าเป็นพวกปุ๋ยอินทรีย์ที่เป็นปุ๋ยน้ำเอามาผสมอัตราส่วน แล้วก็รดได้ตามปกติธรรมดาน้องเขาบอกมาอย่างนั้นค่ะอันนี้คือความรู้ใหม่ที่ยายอยากแบ่งปันให้เพื่อนๆที่ยังมือใหม่นะคะที่แบบ จะปลูกบอนในตู้เหมือนยายอย่างเงี้ยนำเขามาเลี้ยงในตู้เพื่อดูแลเขาใน สภาวะอากาศที่เปลี่ยนแปลงไปเนี่ยค่ะแล้วก็ ส่วน น้ำในกระถางอย่างนี้เราเติมอย่างนี้เหมือนกับเราเอาน้ำใส่ข้างล่างอย่างนี้เพื่อนๆเราก็ให้เขาเติบโตอยู่ในกระถางนี้ดูดซึมอย่างนี้ถ้าน้ำมันพร่องลงไปเราก็คอยเติม น้ำให้เขาก็ไม่ต้องใส่เยอะเหมือนเราใส่อยู่กระถางข้างนอกกันแหละค่ะเพื่อนๆแต่อย่างนี้ยายเปลี่ยนเป็นกระมังเพราะอะไรเวลาเรายกเราอะไรเนี่ยมันจะได้ไม่หก แต่เวลาเราใส่น้ำก็ใส่พอๆกับที่เราใส่กระถางในถาดรองข้างล่างแล้วนะคะ เนี่ยยายก็คอยเติมแบบนี้ค่ะเพื่อนๆยายชอบแบบนี้เพราะว่าเวลาเราเปลี่ยนทำความสะอาดน้ำในกระถาง ในถาดเนี่ยมันจะง่ายกว่ากันเนาะคิดว่าน้ำในกระถางเนี่ยพอสักระยะหนึ่งมันจะมีฝ้าขึ้นเห็นไหมคะ นั่นน่ะเราก็ต้องสมควรที่จะต้องเปลี่ยนให้เขาอ่ะเนาะ เวลาเปลี่ยนเราจะได้ยกเปลี่ยนเป็นถาดๆไปจะได้ไม่ลำบากมาก ส่วนอันนี้ก็คือเป็นบอนรุ่นที่ยายเปลี่ยน กระถาง ให้เขา แล้วก็นำเขาเข้ามาเลี้ยงอย่างนี้ทดลอง <laughs> เป็นบอนรุ่นทดลองก่อนที่จะนำต้นอื่นเข้ามาก็ โอเคเลยล่ะค่ะเนี่ยเนาะอันนี้คือแชร์เรื่องเล็กๆน้อยๆให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะสำหรับคลิปนี้ ก็คงให้ชมไปแต่เพียงเท่านี้ก่อน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ยายบ้างนะคะสวัสดีค่ะ